<laughs> ไอ้หน้าเนี่ยที่ผมบอก ไม่นะเซเล่น้องทำหน้าอย่างนี้ไม่ได้ ท่ามกลางความแหลกผมไม่รู้ว่าใครโดนนะผม ไป สตันดัตโต สตาร์พลาตินัม
思い出はローズマリーの花言葉です。捕まえましたよ。ささやきなさい、いたずらの神よ。
จะมารีวิวตัวละครอีกเช่นเคยนะครับผม และก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit CH นะครับผม และขอต้อนรับสู่เกม Honkai Impact 3 นะครับผม และวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่ารีต้าครับผม ร่าง Fallen Rosemary นะครับผม ซึ่งออกมาใหม่ในเวอร์ชัน 4.2 นะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผมว่ารีต้าคุณที่ใครที่เล่นอยู่อ่ะ คุณก็สามารถจะกดสุ่มตัวละครก็ได้ หรือกดไป ฟาร์มของเพื่อจะไปแลกของกับตัวรีต้าเอสแท้ ซึ่งเป็นผมผมก็ไปฟาร์มของดีกว่าครับผม เพราะว่าผมจะประหยัดเพชรไว้ก่อน เพราะว่าจะเอาเพชรจะไปสุ่มอาวุธของเมล่าง Hatcher of Thunder ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังใช้ Max Storm อยู่เลยครับผม พา Captain on Break ตอนนี้ผมต้อง ฟาร์มของอยู่ครับผม ไม่ใช่ไม่ฟาร์ม ตอนนี้ก็ ไอเนี่ยไอ ผลึกสีม่วงๆอ่ะ ไอเนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนนะผม เดี๋ยวอาวุธผมค่อยไปปั้นแล้วก็เอาไปแยกชิ้นส่วนอาวุธ เพื่อจะไปแลกกับเคียวรีต้าร่าง Fallen Rosemary นะครับผม ไอวัตถุดิบเนี่ยผมยังฟาร์มอยู่เลย อยู่ไหนวะ อันนี้ครับผม จะเอาให้ครบ600เพราะว่าถ้าเราครบ600อันนี้ผมครบ600อันแรกนะครับผม ถ้าไออันเนี้ยมันครบ600เมื่อไหร่ผมจะได้เอาไปแลกกับอันนี้ครับผม ซึ่งบอกเลยฟาร์มก่อน โอเคซื้อไว้เลย ซึ่ง สายผมก็เป็นสายฟาร์มนะครับผมฟาร์มของ ส่วนอาวุธของรีต้าล่าง Fallen Rosemary นะครับผม มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมให้ดูครับผม นี่ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่เอ้ยนี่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  อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอาวุธก่อนเพื่อจะเอาไปแยกชิ้นส่วนเพื่อจะไป อันนี้ครับผมอาวุธนี้ก็จะมีชื่อว่า Iris of the Dream นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมตัวนะ เจ๊แกก่อนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ครับ เป็น S แท้เหมือนกันครับผม Fallen Rosemary ครับผม ข้อมูลชุดสูตรนะครับผมก็คือเขาเสริมพลัง Shadow Dash ฤดูเบต้าแปรธาตุสติกมา นี่ครับเขาเสริมพลังก็คือ skin ของเมย์ที่ไม่ใช่ S แท้นะครับผมขอสันนิษฐานก่อนว่า น่าจะเป็นร่างไอเนี่ย ไอร่างแฮชเชอร์สายฟ้าก่อนที่จะมาเป็นแฮชเชอร์ S แท้ครับผมซึ่งไอตัวนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะเสียตังค์หรือว่ามีกิจกรรมหรือเปล่านะครับผมส่วนนี้ก็แฮชเชอร์สายฟ้าครับผมตามเนื้อเรื่องของเวอร์ชัน 4.1 นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ผมรออยู่ครับผมว่าจะมีเปล่าผมจะได้รีบฟาร์มไปซะ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของสติ๊กมาที่เอามาวัสดุที่เอาไว้ทำวัสดุแปรธาตุนะครับผม โอ้ มันช่างเจ้าเหลือเกินนะ
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
เธอผู้นั้นกำลังอาบน้ำอยู่โอเค อันนี้ก็คือชุดของดาร์กบอนย่านะครับผมเอ้ยดาร์กโบเนีย ติดปากคำว่าบอนย่าอาวุธของเจ๊แกครับผมคือ อันนี้ครับผม มันมีชื่อว่า Iris of the Dream นะครับผมข้อมูลอาวุธนี้ก็คือมันจะดูราวกับถูกสร้างขึ้นมาจากการผสมผสานระหว่างความงดงามและความลึกลับ ทุกท่วงท่าของมันจะถูกกวัดแกว่งและมีเสน่ห์เย้ายวนนะครับผมเหมือนกับเจ้าของคนในปัจจุบัน ผู้ที่ได้เห็นมันด้วยตาตัวเองมักจะตกอยู่ในกังวล ในภวังค์และหารู้ไม่ว่ามันคืออาวุธที่อำมหิตจากยุคแห่งตำนานครับผมหรือเรียกว่า Lady of the Fallen ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ข้อมูลอาวุธนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูครับผมส่วนส ติกมานะครับผมก็คือ Erin Elder นะครับผม ซึ่ง ไงเนี่ยความสามารถนะครับผมก็คือเพิ่มความเสียหายธาตุที่ศัตรูได้รับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมหาศาลให้กับ Fallen Rosemary และก็ทั้งทีมสร้างความเสียหายธาตุเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ ดูโหดไม่เบานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเนี่ยผมความหมายของโรสแมรี่อันนี้ผมปั่น อันนี้แล้วอะไรอ่ะ ปั่นสืบสวนรายวันแล้วรอบันทึกคดีอ่ะถ้ามาผมจะได้ปั่นเนื้อเรื่องต่อครับผมนี่ผมจะมาดูวิธีการเล่นของ Rita Fallen Rosemary กันนะครับผม โอเคครับผม ผมขอดูดีว่า 3S นะครับผม พลังโจมตี ตามนี้ครับผม 3,107 damage นะครับผม มี HP 3,750 นะครับผม ส่วนพลังโจมตี 1,152 นะครับผม ส่วน Critical ก็ 96 นะครับผม SP ก็ 204 พลังป้องกัน 568 นะครับผม นี่ก็คือ S ที่แบบว่าเต็มตัวแล้วนะครับผม ว้าว สติ๊กมานี่ ผมว่าผม น่าต้อง ไม่น่าจะได้สติ๊กมาทัน เพราะผมจะฟาร์มตัวละครกับอาวุธให้ได้ก่อนนะผม ซึ่งถ้า ฟาร์มตัวละครแล้วแต่ว่าไม่มีอาวุธกับสติ๊กมาก็อย่าหาทำนะครับผม ที่จะ อย่าทะลึ่งเอา อุปกรณ์แรกเริ่มไปใส่ให้กับตัวนะ damage มันจะตีไม่แรงครับผม แต่ถ้าใส่ได้ก็ใส่ได้ครับผม แต่ว่าตัวเจ๊แกตีไม่แรงเหมือนอย่างผมเนี่ยแหละ เอาแม็กสตอมไปใส่กับ เมร่างแฮชเชอร์อะนั่นแหละ ใครที่ เข้มงวดเกี่ยวกับการใช้ของอาวุธนะครับผมแนะนำว่าอย่าหาทำนะครับผม มาเรามาดูวิธีการเล่นของ Rita Fallen Rosemary กันต่อนะครับผม
デートでもしましょうか。
เพราะผมเคยดูตัวอย่างแล้ว มันจะปล่อยพวกสัตว์ต่างๆออกมาได้ โจมตีครับผม นี่ นี่ โอเคสำเร็จนะครับผม เมื่อรวบรวมอันนี้ครับผมครบแล้วก็จะสามารถใช้พลังชาร์จโจมตีครับผม แล้วก็ใช้ดิสเซอร์เพื่อเข้าสู่ร่าง วาฟิเลีย ไม่น่าใช่ โอเค กดค้างไว้ครับผม โอเค เมื่ออยู่ในร่างนี้ครับผม วิธีการโจมตีของ Fallen Rosemary จะเปลี่ยนเป็นอะไร ขี่วิญญาณชีวภาพเพื่อออกมาโจมตี เมื่อวิญญาณชีวภาพโจมตีจะโดนเอฟเฟกต์ต่างๆขึ้น โอเค อ๋อ อย่างเงี้ย อ๋อ มันจะปล่อยเป็นงูอสรพิษออกมาครับผม พอหลบปุ๊บจะมีนกออกมาครับผม เมื่อกดปุ่มโจมตีค้างไว้ครับผมใน วอลฟิเลีย จะเป็นการปล่อยชาร์จโจมตีในรัศมีนะครับผม กดชาร์จ อ๋อ แล้วก็จะมีหัวแย้ออกมาครับผม ขอทีนี่คือท่าไม้ตายของลิต้าครับผม นี่ ผมบอกแล้วครับผมว่าลิต้าเป็นผู้ใช้ Stand จริงๆครับผม ตั้งแต่ลิต้าน้ำแข็งหรือร่าง Knight of Artemis ก็เป็น Stand อัศวินใช่ไหมล่ะ แต่คราวนี้เจ๊แกมาเป็น Stand อสุรกายยักษ์นะครับผม จะถามผมไหมว่า เนี่ย ปล่อยหัวแยกมา เพราะว่าลิต้าแต่ตัวครับผม แม้แต่ร่างชุด maid ร่างชุดหุ่นยนต์ร่าง Knight of Artemis หรือร่างน้ำแข็งเนี่ยแหละ แล้วก็ร่าง Fallen Rosemary คือลิต้าทุกตัวถ้าเกิดว่า ถ้าคุณปั้นลิต้าให้ครบ 3S แล้วก็ปั้นทั้งอาวุธกับสติ๊กมาคือจะตีแรงมากนะครับผม นั่นแหละ ลิต้าควรปั้นไหมควรปั้นครับผม เพราะว่า เป็นตัววาคิเลียอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงเหมือนกันนะครับผม ผมแนะนำครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ควรปั้น นี่นะนี่ไงปล่อยหัวแย้ออกมา ไป โอเค เล่นสะเพลินเลย เราไปดูบททดสอบที่2นะครับผม
思い出はローズマリーの花言葉です。
นี่ครับผม ถ้าตอนจบของลิต้าจะเหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็จะมีอสรพิษอยู่ด้านหลังนางครับผม แหม่ ผมต้องขอบคุณทางค่ายมิโอโยนะครับผมในการสร้างดีไซน์ตัวละครนี้ขึ้นมานะครับผม พูดซะเร็วเลย โอเคเข้ามาดูวิธีการเล่นนะครับผม ครับผม ตอนนี้คือเขาจะให้เรา ใช้ลิต้า Fallen Rosemary คู่กับโบเนียนะครับผม พูดถึงโบเนียครับผมในเวอร์ชัน 4.3 ที่มีการ spoil มาครับผม ผมรออาวุธของ Hatcher of Reason อยู่ อาวุธ EX นะครับผม เพราะว่าผมมีอาวุธของมาแล้ว แต่ถ้า 4.3 มาผมจะได้ไปอัพ EX ขึ้นมาได้ครับผม
到着。
โอเคครับผม โอเค ถ้าเราหลบหรือว่าหยุดเวลาได้โดยการใช้ The World ลิต้าก็จะปล่อยท่าเอฟเฟกต์ออกมาครับผม Sawalado Tokyo to Kore โอเค เมื่อโจมตีทำให้ buff ติดตาของวิญญาณ กามาครับผม ทำให้เกิดตัวละครที่เข้าสู่ร่างวาลเฟริเมันสะกดยังไง Sawalado Tokyo to Kore โอเคกดค้างครับผม เป็นไง โอเค นี่ไง ปล่อยหัวแย้ออกมา เอ้ย ตอบหน่อยเพื่อน ตอบหน่อยดิเพื่อน โอเค
任務完了。お待たせいたしました。
เงียบ สอบพลิกมาจ้า เดี๋ยวผมเล่นจบวิธีการเล่นเดี๋ยวผมไปให้ดูในเรื่องหนึ่งบอกเลยว่าหามากๆ แต่ตอนนี้ขอ รีวิวการโจมตีของลิต้าร่าง Fallen Rosemary ให้จบก่อนนะครับผม ตัวอย่างที่3นะครับผม ก็จะมีตัวละครให้มาก็คือ เมร่างทันเดอร์ครับผม แล้วก็ ฟูฮะร่างชุดกิโมโนครับผม แล้วก็ตามด้วยลิต้า Fallen Rosemary เหมือนเดิมเนี่ยแหละ ความหมายของโรสแมรี่ครับผมก็คือเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับ costume ไม่ใช่ แต่ลิต้าครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากครับผม ผมชอบแบบชุด maid มากกว่า <laughs> สายชุด maid ถูกใจสิ่งนี้ โอเคครับผมนี่คือเมย์ โอเค รอมันโจมตีก่อนนะผม ซาวาเลโดโตเกียวโคเล แล้วก็ โอ๊ย หลบก่อน โอเค ใช้พลังอาวุธโจมตี ปล่อยหัวแย้ออกมา นี่ไง โดนแย้พิฆาตซะหน่อย ฮะ
地形の神のささやきを聞きましょう。
Stand Star Platinum คนละเรื่องคนละตัวกันแล้ว ผมบอกแล้วไง ว่าลิต้ามันเป็นผู้ใช้ Stand ฮึบหลบได้
加速しますよ。
โอ้โอ้
捕まえましたよ。
แง่ ไม่ได้ แอมข้าหรอก เนี่ยคืบมันเลย โอเคไงต่อครับผมจบครับผม เดี๋ยวมาดูบททดสอบสุดท้ายกัน
思い出はローズマリーの花言葉です。
เงียบ เอ๊ะแต่ผมว่าดี ผมชอบดีไซน์ตัวละครลิต้าคือ พวกเอฟเฟกต์แสงของตัวละครน่ะ แม้ว่าจะเป็นเกมบน Android อ่ะก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยที่สุด มันสวยตรงที่เอฟเฟกต์แสงนี่แหละ คราวนี้ครับผม ไรเดนเมย์ของเรานะครับผมผู้ที่ปล่อยแย้สีแดงในตำนาน โอ้ย รอตู้อาวุธหมุนคือส่วนมากเวลาตัวละครใหม่เข้ามาใช่ไหมสักพักหนึ่งมันจะหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยตู้ตัวละครจะมา นานๆทีพร้อมกับอุปกรณ์เท่านั้นแหละผมดองเพชรไว้ก่อน
雷鳴の時、すぐに片付けます。
โอเคครับผม ก่อนอื่นครับผมให้ใช้ พลังโจมตีของ Fallen Rosemary ให้ติดไฟ
行動開始。
เนี่ย
時機を見て動きましょう。
อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะผมดูนะ มันเล่นอัตโนมัติให้เราดูก่อนแล้วค่อยให้เราทำตามครับผม
後片付けは
โอเคครับผม
お任せください。
ถึงตาของรีต้าเราบ้างครับผมปล่อยหัวแย้ออกมา
地形の神のささやきを聞きまし
เฮสเดล ตันดัตโต
時機を見て動
โอ้โห แล้วก็พลังของ
となる。
ฟูฮะร่างชุดกิโมโนจากนั้นสลับเป็นตัวละคร พลังโจมตีก็จะระเบิดพลังงานในขณะที่มีเอฟเฟกต์หลายประเภทอยู่ ถ้าไม่ตายของ Fallen Rosemary จะทำให้เกิดมิติหยุดเวลาได้ เฮ้ แม้ว่าลิต้าจะเป็นผู้ใช้ Stand สามารถหยุดเวลาได้เหรอ นี่มัน คงอย่างนั้นแหละ และเมื่อมี Hatcher of Thunder ก็ทำให้เกิดพลังโจมตีครับผม
雷電の
โอเค
早く。
เพลงดาบพิฆาต เอาโหชักกระตุกลอยได้
出ましたね。
จงออกมาแย้ของข้า
私に服従しなさい。
เผาทั้งเป็น โอเคไม่มีอะไรทำครับผม
時間です。
เอ้ก็จะ
ささやきなさい。
สตันดัต ที่จริงการสอน
ついてこれます。
เล่นจบแล้วแต่ว่าผมขอ เล่นๆสักหนึ่งโอเคกดค้างครับผมเดี๋ยว ปึ๊บ ไม่ใช่ ไอ้นี่ไงปล่อยหัวแย้ออกมา โอเคพอเดี๋ยวผมไปดูเนื้อเรื่องอันนี้ครับผมที่มันจะมีเซรีส์โผล่มา
任務。
完了。お待たせいたしました。
เงียบ อาสาพิกมาจ้า เป็นยังไงโอ้ยโอ้ย นั่งขัดสมาธินานแต่เหน็บชา โอเคไม่ได้เงิน <laughs> ตอนนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มอาวุธก่อนนะผม ซึ่งมีการตีว่าผมน่าจะได้โดยที่ไม่ต้องสุ่มตู้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ให้ก่อนนะครับผม อ๋อผมกดย้อนกลับมาดีกว่า อย่างที่ผมบอกครับผมใครอยากสุ่มก็สุ่มครับผมใครอยากฟาร์มก็ฟาร์มครับผมสำหรับผมผมไปฟาร์มของยังจะดีกว่าผมจะได้ประหยัดเพชรด้วยครับผมนี่ครับผมสติ๊กมาครับผมจำเป็นต้องสุ่ม เพราะฟาร์มไม่ทันอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวผมเป็นยังไง ขอไปรับของจาก คลังรางวัลจากกองกำลังก่อน ครับผมใครที่อยากเข้าก็เข้าได้ครับผมผมไม่รู้ว่ามันเต็มหรือยังครับผมกลุ่ม Wonderland ครับผมซึ่ง ไปเจอรุ่นพี่ที่งาน Thailand Game Show ครับผมก็ ขอเข้ากลุ่มพี่เขานะครับผมก็เข้าได้ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะ บันทึกคดีครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผมว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงครับผม แต่ผมจะไม่กดตั้งแต่เริ่มต้นนะมันยาว เนี่ยครับผมตอนนี้ผมรออยู่8วันอีก12ชั่วโมงโหรออีกนานเลยอ่ะ อันนี้ครับผม บทในเรื่องหญิงสาว โอเคจ็อกเกอร์เขาตายไปแล้ว หัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ซึ่งไอในเรื่องนี้ครับผมมันก็จะมีทั้งลาเวน เข้า มาอยู่ด้วยครับผมแหม โอเคเป็นไปได้ยังไงใบหน้าของทุกคนที่ ชิดกับเลือดบอนย่าก็ไปหันทางอื่นเพราะดูทนไม่ไหวไหล่อันเลี้ยวเล็กของเธอก็ได้สั่น ฆาตกรรมต่อเนื่อง คือเนื้อเรื่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับการนะเนี่ยเหมือนจะเป็นพวกนักสืบนะครับผม เป็นไปได้ยังไงกัน เรามาระดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่กันดีกว่า หลังจากที่ฉันคุณอัลเดอร์และด็อกเตอร์อินเทนได้ตรวจสอบ พื้นที่เกิดเหตุฆาตกรรมไฟก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอันนี้ครับผมก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมว่าเนื้อเรื่องไอ้ที่เซเล่โผล่มาบอกเลยว่า นาง อันนี้ลาเวนนะผมแต่ผมชอบเรียกว่าเลเว่นอ่ะมีปัญหาไงฮะ ฮะ มีปัญหาเหรอ ผมชอบเรียกว่าเลเว่นอ่ะ นะครับผมด่านเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูครับผม โอเคเขาจะใช้ริต้า Fallen Rosemary ครับผม ชุดเมดก็ไม่เบานะฮะ แต่คิดยังไงอ่ะมันก็ตีแรงเหมือนกันนะไอ้สอง นะ เรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับผม โอเค อัดอยู่ <laughs> ระแวง คือมันระแวงจริงนะเวลาที่ผม อัดคลิปอยู่แต่ยังไม่กดเริ่มอัดคลิปครับผม ประกายแสงผวาดความมืดจากนั้นก็ฉันก็ตื่นขึ้นมา เฮ้อตื่นขึ้น ฉันหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันครับผม ที่นี่คือฉันจำได้ว่าตัวเองน่าอยู่ในห้องโถงคฤหาสน์ ร่างกายก็รู้สึกหนักอึ้ง ไม่สิขยับไม่ได้สักนิดต่างหากขณะที่ฉันกำลัง โดนผีอำเธอก็มา เธอปรากฏตัวในลักษณะกึ่งโปร่งแสงราวกับวิญญาณ เนี่ยผม นี่คือหน้าของเซเล่ครับผม โอ้โห หน้าอย่างน่ากลัว ช่วยฉันด้วย ฉันเข้าใจความหมายของเธอแต่กลับไม่ได้ยินเสียงของเธอ เธอเป็นเหมือนกับผีที่ไม่ควรมีใครจะมองเห็น ช่วยเธอเหรอ เธอเป็นใครแล้วทำไมถึงทุกข์ทรมานขนาดนั้น แม้จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่มีความเจ็บปวดของเด็กสาวก็จะถูกส่งมาถึงฉัน ผ่านสายตาสัมพันธ์ที่มองไม่เห็น เออช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย พวกเขา แล้วพวกเขาคือใครอ่ะ บอกฉันมาสิ หืม นี่ครับผม เซเล่ร่างตาแดง Rose and Red is blue ถ้อยคำเดียวกันที่ฉันรู้สึกว่าเจตจำนงของเธอเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก อันนี้จะเป็น Dark เซเล่นะครับผม ซึ่งผมบอกไว้ก่อนครับผมว่าเซเล่ครับผมก็จะมีร่างอีกร่างหนึ่งก็คือ มีร่างเดียวในมีสองร่างในร่างเดียวนี่แหละ แต่ผมชอบเรียกว่า เซเล่ 2 in 1 อ่ะ ก็เซเล่ครับผมจะเปรียบเหมือนคนอารมณ์สองขั้ว ขั้วหลักของเธอก็จะเป็นคนที่อ่อนโยน มีจิตใจแบบว่าโลกสวย แต่สำหรับ Dark เซเล่ครับผมจะมีการแบบว่าโหดอำมหิตแบบ dark dark ครับผม เธอก็หยุดร้องด้วยความช่วยเหลือจากฉัน แต่กลับว่าตกอยู่ในสภาพที่มืดมนและโกรธแค้น <laughs> ไอ้หน้าเนี่ยที่ผมบอก ไม่นะเซเล่ น้องทำหน้าอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ยอมให้คุณขัดขวางเรา น้องทำหน้าอย่างนี้ไม่ได้อะน้อง <laughs> ใครที่เป็นสาวกเซเล่เจอหน้าอย่างนี้ไป หน้าแห่งความโรคจิตของนาง ฉันเสียวสันหลังวาบ จิตคุกคามได้ถาโถมเข้ามา ฉันพยายามต้านทานการ จู่โจมเฉียบพลันของเด็กสาวแต่ร่างกายก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ <laughs> ดูท่าทางของเธอกำลังตกใจที่น่าลำบากนะ <laughs> หน้าอย่าง dark อะ เสียงกระซิบที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ การเป็นเสียงกรีดร้องที่อันโหยหวน เธอคงจะไม่คิดถอยสินะ เด็กโง่ คราวนี้เธอหาเรื่องผิดคนแล้ว โอเค เราจะมาสู้กับ Dark เซเล่ครับผมฮุบซาวาเลโดโตเกียวโคเอ เป็นยังไง โอเค ถ้าปล่อยแย้ปีศาจยังใช้ได้อยู่เปล่าวะเอาพลังเกียวไปอุ้ย ระวังก่อนเพราะว่า เซเล่ร่างนี้ก็ถือว่าโหดนะ ถ้านี่ไงหัวแย้ คือมันก็โหด เอาง่ายๆครับผม เกมนี้ครับผมตัวละครศัตรูที่เป็นเคียวมันจะตียากครับผม ขนาดไอ้บอสลีต้าร่างชุด maid อะ โอ้โห ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เอาหัวแย้ไปกินซะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาตัวละครที่ถือเคียวมันจะโจมตีเร็วและเฉียบพลันมากกว่าตัวละครที่ใช้พวกดาบ นั่นแหละก็จะเป็นข้อดีของตัวละครที่ใช้เคียว เพราะว่าจะมีความรวดเร็วแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับผม โอ้ย ท่ามกลางความแหลกผมไม่รู้ว่าใครโดนนะผม ไป Standard Star Platinum Star Platinum The World นะกีตาร์ใช้ stand หยุดเวลาได้ โอเค ปล่อยหัวแย้ออกมางำ โอเคกำจัดเซเร่แล้วครับผม เรียบร้อยเกม สู้ครั้งแรกกับนะ ลืมไปมันเหลืออยู่อีกหลอดหนึ่ง คุณหมอคุณหมอ เสียงที่คุ้นเคยที่ดังขึ้น แต่ฝ่ามือก็ได้เปี่ยมด้วยพลัง ไอเนื้อเรื่องนี้ผมสรุปง่ายๆสรุปคร่าวๆไปเลยว่า หลังจากที่ลิต้า สู้กับเซเร่จบแล้ว ไอ้นักสืบของเราอ่ะก็อุ้มตัวลิต้ามา เอ้ย ก็อุ้มตัวเซเร่มารักษาครับผม แค่นั้นแหละ เนื้อเรื่องไม่มีอะไรมาก เพราะผมเล่นมาแล้ว รออีก8 วันเท่านั้นแหละ เนื้อเรื่องไอ้บันทึกรายวัน เอ้ยไม่ใช่บันทึกรายวัน ไอ้บันทึกคดีจะได้กลับมาเล่นต่อ คือกิจกรรมไหนมาผมปั่นหมดแหละ ปั่นเพื่อจะเอาของ ใช่ เดี๋ยวลิต้า ไอ้ Fallen Rosemary ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยครับผม ฟาร์มจนกว่าได้ตัวเสร็จผมก็ได้ไปแยกชิ้นส่วนอาวุธมาแล้วก็เอาไปแลกกับ อันนี้มาอาวุธของลิต้า ครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมเกี่ยวกับ คลิปที่ผมรีวิวในวันนี้ครับผมเกี่ยวกับ Rita Fallen Rosemary นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไปสำหรับผม Ruangrit CH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าผมจะไปฟาร์มของต่อครับผม และสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม